ค่ะทำผลิตภัณฑ์เพื่อสุขภาพและความงามจากน้ำแร่ระนองแบรนด์เตชิตาค่ะเนื่องจากว่าน้ำแร่ระนองเนี่ยเป็นน้ำแร่ที่ดีที่สุดในประเทศไทยและติดอันดับต้นๆของโลกนะคะเตชิตาค่ะเห็นถึงคุณสมบัติพิเศษตรงนี้ค่ะและอยากจะส่งต่อประโยชน์จากน้ำแร่ระนองค่ะให้ไปดูแลสุขภาพและความงามนะคะของทุกคนผ่านผลิตภัณฑ์ที่จับต้องและเข้าถึงง่ายนะคะโดยหลากหลายรูปแบบค่ะไม่ว่าจะเป็นสบู่น้ำแร่ค่ะสเปรย์กันแดดน้ำแร่ค่ะเซรั่มน้ำแร่รวมถึงลิปบาล์มน้ำแร่ด้วยค่ะแน่นอนค่ะเรื่องน้ำแร่นะคะก็ดูแลผิวพรรณนะคะเพราะมีแร่ธาตุสูงกว่าน้ำปกติทั่วไปนะคะที่จะทำให้ กระชับรูขุมขนนะคะดูลดเลือนริ้วรอยดูแต่งตึงลดฝ้ากระค่ะถ้าใช้ในชีวิตประจำวันนะคะอย่างช่วงนี้แนะนำเป็นสเปรย์กันแดดน้ำแร่เตชิตาค่ะเพราะว่า นอกจากจะช่วยป้องกันแสงแดดแล้วนะคะแล้วก็ยังจะช่วยป้องกัน กระที่จะเกิดขึ้นในอนาคตได้ด้วยสาวๆนะคะด้วยรูปแบบแพคเกจจิ้งที่เราออกแบบมาแล้วว่าพกพาง่ายใส่ในกระเป๋าเสื้อผ้าได้นะคะพกพาได้ทุกที่รู้สึกว่าต้องเติมเมื่อไหร่ก็พ่นได้ทันทีไม่เหนียวเหนอะซึมง่ายค่ะ จากการอบรมครั้งนี้นะคะทำให้เห็นความสำคัญของออนไลน์แพลตฟอร์มค่ะที่เป็นช่องทางการจัดจำหน่ายที่สำคัญในยุคปัจจุบันนะคะและการอบรมครั้งนี้ค่ะชี้ให้เห็นด้วยค่ะว่าออนไลน์แพลตฟอร์มนะคะแต่ละแพลตฟอร์มมีจุดเด่นไม่เหมือนกันเหมาะกับลูกค้าต่างกลุ่มค่ะทำให้เราไม่ต้องมาหลงผิดเสียเวลาเสียงบประมาณในการทำการตลาดที่สิ้นเปลืองโดยไม่จำเป็นนะคะเพราะว่าวิทยากรค่ะเขามีความเชี่ยวชาญนะคะนอกจากจะให้ความรู้แล้วยังมีประสบการณ์ในการทำธุรกิจและใช้แพลตฟอร์มออนไลน์ในการทำการตลาดจริงค่ะทำให้ยกตัวอย่างเข้าใจง่ายเห็นภาพชัดเจนทำให้เรานำไปต่อยอดได้ง่ายค่ะก็ขอบคุณกรมส่งเสริมอุตสาหกรรมนะคะที่จัดงานดีๆแบบนี้อยากให้จัดทุกปีค่ะเพราะว่าออนไลน์แพลตฟอร์มมีอัปเดตตลอดเวลานะคะก็อยากให้อัปเดตและอบรมให้ความรู้แบบนี้กับพวกเราทุกๆปีขอบคุณค่ะ
กองพัฒนาดิจิทัลอุตสาหกรรม กรมส่งเสริมอุตสาหกรรม พร้อม ปรับและเปลี่ยน SME ให้ดีพร้อม สนใจขอรับบริการและติดตามข้อมูลข่าวสารโครงการดีๆได้ที่ www.ddi.dip.go.th หรือ Facebook Fanpage กองพัฒนาดิจิทัลอุตสาหกรรม โทร 02 430 6871-2